ไปเปลี่ยนคนอื่น พยายามแค่ไหน มันก็ไม่ได้ผลหรอก แต่ถ้าเปลี่ยนที่ตัวเรา ที่มุมมอง ที่ความคิด มันจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น เพราะเอาจริงๆ เรามักเอาความรู้สึก เอาความสุขไปผูกไว้กับคนอื่นเสมอ คาดหวังให้ทุกอย่างรอบตัวเป็นไปดั่งใจเราทุกอย่าง พอมันไม่เป็นแบบนั้นเราก็ไม่มีความสุข แต่ถ้าเรากลับมาเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนแว่นที่ใช้มองโลกใหม่ เราจะเห็นทุกอย่างในมุมที่ต่างมากขึ้น จากที่เคยต้องรอความสุขจากคนอื่น เรากลับมีความสุขได้ด้วยตัวเอง ไม่มีอะไรที่มันเปลี่ยนไม่ได้หรอก แค่เราปรับมุมที่มอง มันก็เปลี่ยนแล้ว จริงนะคะ ความสุขความทุกข์อยู่ที่ว่าเราจะเลือกมองด้านไหนค่ะ เพราะว่าในแต่ละวันนะเราก็มีเรื่องที่ถูกใจแล้วก็ไม่ถูกใจอะค่ะ อยู่ที่เราอะจะโฟกัสว่าเราจะมองเรื่องไหน เราจะให้ความสำคัญกับเรื่องไหน ที่ทำให้ใจเราอะทุกข์หรือสุข ตัวเราเป็นคนเลือกเองนะคะ ก็อย่าลืมรักตัวเองมากๆ เลือกมองสิ่งที่ดี ทำให้ชีวิตเรามีความสุขในทุกๆวันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็โชคดีในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ Diary me